สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะมาแนะนำความรู้ในวิธีการเล่นม้าโยงขวา แก้เบี้ยสูง ในรูปหมากม้าโยงขวาเบี้ยสูงจากคู่ต่อสู้นะครับ โดยพวกเราจะเป็นหมากสีดำนะครับ เป็นฝ่ายแก้เบี้ยสูง มาดูกันบนกระดานนะครับ ฝ่ายที่ จะเล่นเบี้ยสูงนะครับ เขาจะ ขึ้นเบี้ยตัวนี้นะครับ เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวา ถ้าหากเจอคู่ต่อสู้เดินแบบนี้นะครับ พื้นฐานของเรานะครับ เบี้ยหน้าม้าขึ้นมา คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่กลาง พัฒนาม้าขึ้นมานะครับ ป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยสูง ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยกลางกระดานนะครับ เรียงสาม ต้องการที่จะเล่นเบี้ยสูงนะครับ พัฒนาโคนขึ้นมาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้น พัฒนาเม็ดขึ้นครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้น จังหวะนี้ ปูเบี้ยคอหกมาคอห้าครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น พัฒนาม้าขึ้นครับ เป็นม้าโยงขวา ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้น ตรงนี้ทิ่มเบี้ยงอหกมางอห้าแล้วคู่ต่อสู้จะทิ่มเบี้ยสูงนะครับ นี่คือเบี้ยสูง ของคู่ต่อสู้นะครับ ม้าขวาเบี้ยสูง ซึ่งถ้าหากเราแก้ไม่เป็นนะครับ หมากของสีดำก็จะ อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างแคบติดทั้งกระดานนะครับ ทั้งโคนทั้งม้า เดินลำบากนะครับ ดังนั้นพื้นฐานที่สำคัญมาก ในการเล่นหมากรุกไทย คือเราจะต้อง แก้เบี้ยสูงตัวนี้ให้เป็นนะครับ ถ้าแก้เป็นพี่น้องทุกท่านจะมีพื้นฐานที่ดีขึ้นและพัฒนาฝีมือได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ มาดูวิธีการแก้เบี้ยสูงนะครับ ครูพงษ์จะแนะนำ เทคนิคนำเม็ดขึ้นไปแลกกับเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้นะครับ ให้เราพัฒนาโคนขึ้นมานะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ พัฒนาโคนขึ้น จังหวะนี้นะครับ แนะนำทุกท่าน ให้กินตัดเบี้ยเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน แล้วนำเม็ดขึ้นมาแลกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคน ขึ้นไป จากนั้นให้ท่านนำม้านะครับมาที่ตาชอช้างหก เพิ่มปากในการโจมตีเบี้ยสูงครับ ตัวโจมตีเบี้ยสูงนะครับนับเป็นปากในการกินมีหนึ่ง สอง สาม สี่ฝ่ายคู่ต่อสู้มีตัวผูกเบี้ยสูงหนึ่ง สอง สาม ดังนั้นจะเห็นว่าถ้าคู่ต่อสู้ ไม่ทำอะไรจะถูกกินเบี้ยสูงฟรี ดังนั้น ฝ่ายคู่ต่อสู้ก็จำเป็นต้องนำเบี้ยสูงกินแลกกับเม็ด โคนขึ้นมากินครับ จะเห็นว่าเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้หายไปแล้วนะครับ แล้วสิ่งที่เราได้กลับมานะครับ คือเบี้ยของคู่ต่อสู้เป็นเบี้ยเดี่ยว และ จุดตรงนี้นะครับ เรียกว่าแท่นหมากซึ่งจังหวะต่อๆไปนะครับเราก็จะถอยม้าลงไป ลำเลียงโคนขึ้นแล้วก็ตั้งแท่นหมาก แท่นหมากก็คือ ตาที่เรายืนแล้วไม่มีเบี้ยของคู่ต่อสู้มาไล่นะครับ จะยืนเกาะกินเบี้ยคู่ต่อสู้ซึ่งจะได้เปรียบตำแหน่งหมากนะครับผม ครูพงษ์ได้มีโอกาสไป ฝึกซ้อมทางเว็บไซต์ เพลย์โอเค ดอท คอม นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ครูพงษ์ได้แนะนำ เว็บไซต์ไปแล้วนะครับ พี่น้องทุกท่านเข้าไปฝึกซ้อมเข้าไปเล่นได้นะครับผม โดยครูพงษ์นะครับจะเล่นเป็นสีดำแก้เบี้ยสูงจาก ไม้โยงขวาเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้ ทุกท่านมาศึกษาแนวทางการเล่นจากครูพงษ์ไว้นะครับแต่ทุกท่านไม่ต้องจำหรือท่องไปเล่นนะครับ ดูเป็นแนวทางเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ แล้วนำไปปรับใช้กับการเล่นของท่านนะครับผม เพื่อจะได้มีพื้นฐานที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันบนกระดานเลยครับในเกมการเล่นหมากรุกไทยของครูพงษ์ ฝ่ายคู่ต่อสู้เขาเดินเบี้ยชอชิงสี่ครับครูพงษ์เดินเบี้ยชอช้างห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่กลาง ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอสี่ ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นมาชอชิงเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นชอชิงสอง ครูพงษ์พัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นจอสาม ครูพงษ์ปูเบี้ยคอหกมาคอห้า คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นชอชิงสาม ครูพงษ์พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้น คอสอง ครูพงษ์ปูเบี้ยงอหกมางอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยสูงครับ ครูพงษ์พัฒนาโคนขึ้นมางอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอชิงสอง ครูพงษ์กินตัดเบี้ยชอชิงสี่ไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน ครูพงษ์นำเม็ดขึ้นมาแลกกับเบี้ยสูงครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นงอสาม ครูพงษ์ขยายม้าขึ้นมาชอช้างหก โจมตีเบี้ยสูง ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเม็ด ครูพงษ์นำโคนนะครับขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอช้างหนึ่ง ครูพงษ์ถอยม้าลงไปครับ เตรียมนำโคนนะครับขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ ขยายม้าขึ้นไปที่ยอสี่ป้องกันไม่ให้โคนของครูพงษ์ขึ้นมา จังหวะนี้ครูพงษ์นำขุนขึ้นงอเจ็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอสามไปคอสี่ ครูพงษ์นำเรือมาแลกครับ จะได้นำโคนนะครับขึ้นมาได้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเรือ ครูพงษ์ใช้เรือกิน คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอสอง ครูพงษ์ลำเลียงโคนขึ้นมาชอช้างหก ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสอง ครูพงษ์นำโคนตั้งแท่นหมากนะครับที่ชอชิงห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาแลกครับ ต้องการเดินเพื่อเสมอนะครับ ในหมากรุกไทยนะครับถ้าเราแลกเรือกับคู่ต่อสู้ออกทั้งสองลำโอกาสเสมอจะมีสูงมากนะครับเพราะว่าเรือเป็นตัวหมากที่มีประสิทธิภาพรุนแรง เพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมที่จะเกิด ในการสร้างโอกาสแพ้ชนะกันนะครับดังนั้นครูพงษ์ต้องการที่จะชนะคู่ต่อสู้ จึงหลบเรือนะครับไปผูกเบี้ยริมไว้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปกดขุน ครูพงษ์นำขุนหลบจากตากด คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอชิงสาม ครูพงษ์เดินเบี้ยยอหกมายอห้านะครับป้องกันไม่ให้โคนของคู่ต่อสู้ขึ้นไปแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่งอหนึ่ง จังหวะนี้ครูพงษ์ขยับขุนไปไล่เรือครับ คู่ต่อสู้ถอยเรือลงมาชอช้างหนึ่ง ครูพงษ์นำขุนขึ้นชอชิงเจ็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นคอสอง ครูพงษ์นำเรือมากดขุนคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนหลบตากดนะครับ ครูพงษ์ปูเบี้ยกหกมากห้า คุมไม่ให้เบี้ยของคู่ต่อสู้ขยายขึ้นนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกยันเบี้ยไว้ครับ จังหวะนี้ครูพงษ์มองเห็นว่าโคนของคู่ต่อสู้อยู่เดี่ยวๆนะครับ จึงนำเรือมากดครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาผูก ครูพงษ์ถอยโคนลงไปที่คอเจ็ด เพื่อให้เรือนะครับได้กดต่อโคน และในจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ไปถอยโคนมาที่งอหนึ่งนะครับ ทำให้เป็นการเดินพลาดนะครับ จังหวะนี้ ทำให้ครูพงษ์นะครับ ได้บุกโจมตีคู่ต่อสู้ก่อน ด้วยการใช้เบี้ยนะครับ กินเบี้ยที่คอสี่ไล่โคนคู่ต่อสู้ เพื่อขู่ที่จะกินเบี้ยงอสี่นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน ครูพงษ์ใช้เบี้ยกินไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกิน ครูพงษ์ใช้ม้าแลกโคนเม็ดนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ คู่ต่อสู้ใช้เม็ดกิน ครูพงษ์นำเรือนะครับเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินโคนครับ ครูพงษ์นำม้านะครับ ขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเรือผูกเบี้ย ครูพงษ์ลำเลียงโคนขึ้นมาคอหก คู่ต่อสู้นำเรือขึ้นชอชิงสาม ครูพงษ์นำโคนขึ้นมาคอห้า คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นคอสาม จังหวะนี้ครูพงษ์ถอยม้าไปที่งอหก โจมตีเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นคอสอง ครูพงษ์ตัดสินใจใช้ม้ากินเบี้ย จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้นำม้าไปไล่เรือของครูพงษ์นะครับ ครูพงษ์ก็จะถอยไปตานี้นะครับ เพื่อผูกโคน ในเกมฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนนะครับ ขึ้นไปไล่ ตรงนี้ครูพงษ์มองไว้แล้วนะครับ ว่าสามารถที่จะใช้ม้านะครับ กินแลกม้าของคู่ต่อสู้ ม้าโจมตีเรือของคู่ต่อสู้ครับ คู่ต่อสู้ใช้ขุนลงมากินนะครับ ครูพงษ์นำเรือกินเบี้ยริม สถานการณ์ตอนนี้ ครูพงษ์ได้เปรียบคู่ต่อสู้สามเบี้ยคว่ำนะครับ ถือว่าได้เปรียบถึงชนะนะครับ แต่คู่ต่อสู้ยังไม่ยอมแพ้นะครับผม ยังสู้ต่อ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอสาม ครูพงษ์ใช้เรือกดขุนครับ คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่ชอชิงสอง ครูพงษ์ส่งเบี้ยขึ้นมาขอไข่ห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น จังหวะนี้ครูพงษ์ตัดสินใจแลกเรือเลยครับ เพื่อสรุปหมาก ชนะในปลายกระดานนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ขุนขึ้นไปกิน ครูพงษ์ทิ่มเบี้ยไล่โคนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น ครูพงษ์ยันเบี้ยริมไว้ เพื่อไม่ให้ขุนคู่ต่อสู้ เกาะกินเบี้ยริมนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนมาจอสาม ครูพงษ์เข็นเบี้ยขึ้นมาจะมาหงายครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนมาแลก ครูพงษ์ตัดสินใจกินแลกรุกนะครับ คู่ต่อสู้ใช้ขุนกิน ครูพงษ์ส่งเบี้ยขึ้นมา ในบันทึกเกมฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ครูพงษ์ ในจังหวะนี้นะครับผม ครูพงษ์จะไล่ปลายกระดาน ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้ศึกษากันจนจบเกมเลยนะครับ ดีที่สุดนะครับ คู่ต่อสู้ น่าจะเดินขุนมาเกาะเบี้ยนะครับ หงายรุกนะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุน ขุนขึ้นมาครับ หงายครับ เบี้ยหงายไปครับ เบี้ยหงายไปนะครับ ขุนลงไปครับ ไปครับ คู่ต่อสู้ถอยลงมา ไปครับ คู่ต่อสู้เดินขุนนะครับขึ้นไป ตรงนี้นะครับอย่าไปเดินเบี้ยหงายตัวนี้ไปตานี้นะครับหมากจะอับนะครับผมหมากอับหมายถึงคู่ต่อสู้เดินขุนไม่ได้เดินตัวหมากตัวอื่นๆก็ไม่ได้นะครับ เกมจะจบลงด้วยการเสมอกันทันทีเลยนะครับผม ดังนั้นต้องเดินอย่างรอบคอบนะครับ หมุนครับ คู่ต่อสู้เดินขุนออกมา ขุนเราขึ้นมาครับ มาครับผม เบี้ยหงายมาครับ เบี้ยหงายมานะครับ ขุนเข้ามาครับ กินครับ เบี้ยเข็นมาหงายนะครับ หงายครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ยังนับสักกระดานไม่ได้นะครับเพราะกติกากำหนดว่าฝ่ายที่จะนับสักกระดานได้ ทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่เหลือเบี้ยคว่ำนะครับ ยังเป็นเบี้ยคว่ำอยู่ก็จะนับไม่ได้นะครับต้องหนีอย่างเดียว มาครับ ขุนมาครับ รุกครับ มุมนี้ต้องไล่รูปอะไรดูลักษณะของเบี้ยนะครับ จะเห็นว่า เบี้ยหงายตรงมุมสองตัวนะครับเป็นมุมที่ขุนคู่ต่อสู้อยู่นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นรูปทหารเรียงพลหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากระเหรี่ยงเรียงเบี้ยนะครับ ขุนเบียดเข้ามาครับ เบียดเข้าไปครับ เบี้ยหงาย ไปตานี้นะครับคู่ต่อสู้ออกข้างนำขุนเข้าไปนะครับ การไล่ในรูปของทหารเรียงพล ขุนของฝ่ายไล่จะอยู่เป็นเงาของม้าจากมุมกระดานนะครับเงาม้านะครับผม ตานี้หรือตานี้นะครับ คู่ต่อสู้หนีเข้ามุม ใช้เบี้ยหงายมารุกนะครับผม ต้องใช้เบี้ยหงายที่เป็นจังหวะรุกนะครับอย่าเดินเบี้ยผิดตัวนะครับหมากจะอับ รุกนะครับคู่ต่อสู้หลบขึ้นเบี้ยหงายมารุกจนนะครับเป็น รูปของทหารเรียงพลหรือกระเหรี่ยงเรียงเบี้ยนะครับผม ครูพงษ์สาธิตในวิธีการไล่เพื่อให้พี่น้อง ทั้งในวงการที่เป็นมือใหม่นะครับและนอกวงการที่กำลังฝึกหัดเล่นนะครับจะได้มารับชมมาศึกษาไว้นะครับ ซึ่งคลิปที่เป็นการไล่ปลายกระดานพื้นฐานครูพงษ์ลงไว้ที่ช่อง YouTube เซียนเหนือเซียนนะครับกดที่ playlist เลือกหมวดหมู่ปลายกระดานนะครับ ไปรับชมไปศึกษาได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้พี่น้องทุกท่านจะนำวิธีการแก้เบี้ยสูง ในรูปหมากม้าโยงขวาเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้ไปปรับใช้ในการเล่นนะครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านพัฒนาฝีมือได้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ และช่วยกันเผยแพร่กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราไปนานๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ